ท่านผู้ชม เรามาเริ่มต้นว่ากันต่อสถานการณ์ล่าสุดวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ 23 ค่ะ
ทองเปิดตลาดตอน 9 โมงครั้งที่ 1 ติดลบ 450 และครั้งที่ 2 ติดลบอีก 50 ขณะนี้ ทองลบแล้ว 500 บาท ในช่วงเวลาประมาณ ไม่ถึงชั่วโมง 10 กว่านาทีที่เปิดตลาดขึ้นมาเนี่ยน้องไบร์ทนี่ ลบไป 500 แล้ว
โอ้โหทองลงนะคะ
อ่ะ ท่านผู้ชมอันนี้เรื่องทอง ผมก็ว่าต่อ คือราคาทองในประเทศร่วงแรงนักลงทุนเขาคาดว่ากังวลเรื่องธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ย จะ ค้างดอกเบี้ยสูงเอาไว้นาน
ใช่อย่างเมื่อเช้าที่เราบอกไปอะไรค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชม มีเรื่องนี้ จริงเหรอ สาววัย 58 ปีรับฝากคนรู้จัก เอาทองรูปพรรณจากนครปฐมส่งร้านในกทม แต่บอกว่าทำทองทั้งถุง หนัก 40 บาท หรือประมาณ 600 กรัมมูลค่าร่วม 2 ล้านหล่นหาย บรมราชชนนีไปหากันเร็ว
โอ้ยนักข่าวไปที่สน.บางยี่ขันค่ะถามท่านผู้กำกับเลยเพราะนักข่าวได้ข้อมูลนี้มาว่าเช้าเมื่อวานตอน 8:50 มีผู้หญิงท่านหนึ่งชื่อคุณไพรินอายุ 58 มาขอลงบันทึกประจำวันว่าของหาย เพื่อจะได้เอาบันทึกประจำวันไปขอดูกล้องวงจรปิดของกทม.โดยคุณไพรินท่านเนี้ย หลังจากที่มาลงบันทึกประจำวันเสร็จตอนหลังก็กลับมาที่สน.อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็บอกกับตำรวจว่าของที่ว่าทำหายน่ะมันคือทอง หายบริเวณสะพานลอยตรงข้ามโลตัสปิ่นเกล้าน้ำหนักทองคือ40 บาทอยากให้ตำรวจช่วยดูวงจรปิดให้หน่อยหาทองคำที่มันหล่นหายไป
ขณะนี้ตำรวจกำลังไล่ดูวงจรปิดและกำลังไล่ตรวจสอบว่ารถคันไหนหรือใครมาเก็บกระเป๋าใส่ทองคำที่ว่านี้ไปเนี่ยน้องไบร์ท เยอะนะ
ถ้าหายก็ขอให้เจอ40 บาท
2 ล้านใช่ไหม
คุณไพรินเนี่ยตามข้อมูลรับฝากทองค่ะซึ่งเป็นร้านทองแห่งหนึ่งในพื้นที่เพชรบุรีร้านทองที่เพชรบุรีเนี่ยเอาทองมาส่งให้คุณไพรินที่นครปฐมแล้วคุณไพรินจะต้องเอาทองมาส่งให้ร้านทองแห่งหนึ่งในกทม น้ำหนักเนี่ยประมาณ 604.1 กรัมก็คือครึ่งกิโลกว่าๆหรือประมาณ40 บาททองคำ หล่นหาย จริงเหรอนี่โอ้โหเยอะนะคะ40 บาท
เยอะสิ
ถ้าลองคูณตอนนี้40
เยอะสิ
บาท ราคาทองรูปพรรณขายออก 41,550 คูณออกมา 1.6 ล้าน